ยังไงเอาจริงๆเลย
อันนี้ที่มันมีขนมเยอะแยะที่เป็นแบบคอนนัวเดี๋ยวที่มันแบบ เอ่ออ๋อ
เป็นยังไง
เออที่มันเป็น อ๋อใช่ใช่ใช่คือแบบขนมเนี่ยหนูสั่งซื้อมาจากเซเว่นที่ที่ออฟฟิศอะหนูแล้วมันก็จะหมดหนูก็เลยต้องไปหนูก็เลยต้องไปเติมไง
ไปเติมขนม
ใช่หนูก็เลยต้องไป
คือไปซื้อมาจากเซเว่นมาเติมเก็บไว้ที่ออฟฟิศ
ใช่มันซื้อจาก เซเว่นอะที่ออฟฟิศเซเว่นก็เติมมาแล้วเยอะแต่ว่ามันเหลือน้อยเยอะเพื่อนเพื่อนกินเยอะหนูก็เลยต้องกลับมาเติมไงเพราะว่าให้มีเติมใช่ไหมแล้วถ้าเพื่อนมาห้องหนูเพิ่มไม่เจอหนูแล้วเพื่อนมาเจอขนมแล้วขนมหนูก็หมด
คือถ้าเพื่อนมาแล้วไม่เจอขนม
ใช่
เพื่อนก็จะรู้สึกยังไง
เสียใจ
เพื่อนก็เลยต้องไปออฟฟิศเพื่อจะซื้อขนมมาเติม
ไม่ไม่ใช่หนูซื้อมาแล้วสามอันน่ะมันยังไม่หมดแต่ว่ามันใกล้หมด
อ๋อก็เลยก็เลยต้องไปต้องไปทำต้องไปเติมมาอีกเนี่ยเหรอ
ใกล้หมด ใช่ยังซื้อไปเติมอีก
อ๋อกลัวกลัวเพื่อนมาแล้วไม่เจอขนม
ไม่มีขนมกิน
เออนั่นแหละไม่เจอขนมก็คือไม่มีขนมกินนั่นแหละ
ใช่ใช่
เพื่อนก็จะเสียใจเพื่อนก็เลยต้องไปออฟฟิศเพื่อจะเอาขนมมาเติมไว้
ใช่ ใช่
เวลาเพื่อนมาจะได้ไม่เสียใจ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยเพลินนี่มัน รักเพื่อนมากอ่ะ
แบบสายเปย์มากอะ
เออสายเปย์มากอ่ะ
สายเปย์ขนมสายเปย์ขนม
โอ้โหสุดยอดเลยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยไป
สายเปย์ขนม
ไปออฟฟิศนี่เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนกลัวจะไม่มีขนมกินนี่เองอื
แล้ว ใช่เป็นสายเปย์ขนมเลยไม่ต้องไปกินขนมแม่แล้ว
ม อืมแล้วตังค์ใครซื้ออะ
แต่ไม่ต้องการแล้วเพราะว่าแม่
ตังค์ใครตังค์ใครเงินอ่ะเงินไปซื้อขนมเงินใคร
เงินอะเงินเงินเงินแม่
อ้าว ไม่ใช่เงินตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวหนูไม่ต้องการแล้วเวลากินขนมหนูไม่ต้องจ่ายเงินแล้วถ้ากินขนมของหนูหนูไม่คิดเงิน
อ้าวก็ใช่ไงเงินแม่ไง
ใช่แต่ว่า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 ขนมมาใช่ไหม
เออใช่ไง เออ
ขนมหนูมาขนมที่หนูเติมมันหนูไม่คิดเงินนะ
ก็ใช่ไงแต่เงินนะที่ซื้อขนมมาเงินแม่
เออแต่ว่าแต่ขนมหนูที่แจกเพื่อนหนูไม่คิดเงิน
ก็พ่อรู้แล้วแต่ขนม ที่ได้มาเนี่ย
อือฮึ
ได้มาจากเงินของแม่ไปซื้ออ่ะไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
แต่ว่า
อย่างนี้ก็แย่ดิแม่แม่ไม่มีตังค์ไงดิ
แม่มีอยู่ในรถอ่ะ
อ้าว
เต็มเลย
เต็มเลยแล้วถ้าวันไหนตังค์หมดอะทำไง
ใช่
เกิดไม่มีตังค์ในรถอะทำไง
ยืมเงินหนูดิ
ไอ้ยะเพื่อนมีเงินเหรอ
เออ
แล้วทำไมไม่ซื้อตั้งแต่แรก
ก็หนูไม่ได้เงินใบนี่นะ
เออพรุ่งนี้เอาไปด้วยนะ
ไอ้ไม่มีเดี๋ยวโอเคโอเค
จริงอะ
ไม่จริง ไม่มีกระเป๋าเงิน
อ๋อเหรอเอายืมกระเป๋าเงินพ่อก็ได้
จริง
โอเคไหม
อืม
โอเคพรุ่งนี้เอาเงินไปนะ
โอเค
โอเค กินอะไรไปเรื่อยน่ะพอพอ
ไม่กินอะไร
อืม